<laughs> ไป <laughs> ยาย ยายเข้าใจแต่มันไม่ได้เขียนแบบนี้ <laughs> ใช่ยายมันเขียนแบบนั้นแหละเออมันเขียนแบบนั้น <laughs> โถยายถ้าถ้ามันแปลแปลแบบยายว่าหนูก็ไม่โกรธขนาดนั้นหรอกนะ เออเออจริงนะมันมันเป็นเป็นต่างประเทศนะมันน่ามันจะเขียนว่าเย็ดเย็ดเย็ดมากกว่ามังยายเย็ดเนาะเย็ดที่แปลว่าเออนั่นแหละนะ <chuckles> มันน่าจะเขียนแบบนั้นเราน่าจะเข้าใจผิดกันเนาะ <chuckles> <laughs> เออ นั่นแหละ ฉันไม่มีใครมาคุ้มครองฉันเลยมีแต่เธออะมึงดูเขาลงไปคุ้มครองเธอเยอะแยะเลยนะ แต่ฉันน่ะโดนอยู่คนเดียว โดนอยู่คนเดียวตอนกลางคืนก็มีแต่ฉันอยู่คนเดียวอ่ะตอนกลางคืนมันเข้ามานะ ตอนกลางคืนมันเข้ามาพิมพ์ก็มีแต่หนูอยู่คนเดียวอ่ะยายไม่มีใครลงมาปกป้องหนูเลย <chuckles> อ๋อมันเข้ามาก็บอกว่าอย่าอย่า อ๋อมันเข้ามาก็บอกว่าอย่าเกลียดอย่าเกลียดอย่าอะไรแล้วซกไปสิ <chuckles> แต่ที่จะมาช่วยกับมาห้ามออมก็อย่าอย่าเพื่อนอย่าอย่ารุนแรงเพื่อนอย่าว่ามันว่าอ้าว ทำไมเพื่อนทำไมอย่างนั้นนะเพื่อน <chuckles> ใช่ยายบอกว่าพี่ไม่ต้องน้องทำเอง ถ้าหล่อๆนะมันโอ้มันไม่น่ามันเอาหน้ามันมาด้วยเนาะ ถ้าหน้ามันหล่อๆโอ้โหหนูจะถามมันเลยว่าอยู่ประเทศไหนอยู่แขวงไหนหนูจะตามไปแน่แล้วถ้าหล่ออะ แต่ถ้าไม่หล่อนี่ไม่เอานะแก่มันก็ไม่เอา ต้องคนหล่อ <laughs> ฉันกำลังว่าจะแคปไปให้เธอดูอยู่ <laughs> ฉันว่าจะแคปไปให้เธอดูอยู่ โอเคยายขอบคุณมากค่ะยายขอบคุณมากๆค่ะ อย่างน้อยก็ได้ขำนะยายเนาะ <laughs> ใช่เราคิดมากกันเกินไปอะไรออม <chuckles> เขาแค่ส่งมาถามว่าใช่หรือไม่ใช่ <laughs> แหม ก็ว่าบ่นกับยายอยู่ว่า ที่อองนะคนก็ไปปกป้องกันเยอะเลยว่า ที่เรานะ ไม่มีใครเลย <laughs> มีแต่เราคนเดียวอะใส่กับมันอะ หัวเดียวกระเทียมลีบอะ <laughs> ตั้งต้นคลิป พี่ยาโดน พี่ยาโดนไปโดนตบไปสิบล้านเธอพี่ยาหายจ้อยเลย พี่ยาหายตัวเลย โดนตบไปสิบล้าน พี่ยาบอกกูไม่ไหวแล้วกับอีนี่แล้ววะ ปบแล้ว พี่ยาหนีแล้วเพื่อน พี่ยาโดนไปสิบล้าน พี่ยาหนี <laughs> หนี หนีไปนั่งกินกาแฟแล้ว พี่ยาเนี่ย บอกแล้วไงว่าอย่ามาเล่นกับฉัน ฉันเอาจริง เวลาฉันเอาจริงขึ้นมาแล้ว หาแทบไม่ทันเห็นไหม หาเงินแทบไม่ทันเลย เวลาฉันเอาจริงเข้ามา หาเงินแทบไม่ทันเลยพี่ยะ พี่ยะบอกไม่ไหวสิบล้าน <laughs> ใช่ <laughs> ใช่เพื่อนใช่ จากนี้ไปเราก็จะพูดว่าใช่เอานะ <laughs> ยายทำฮากิ้งเลยวันนี้ ยาย ยายทำฮากิ้งเลย มันไม่ใช่ว่าใช่เลย <laughs> ยายว่า ถ้าเขาเป็นคนต่างประเทศ ถ้าอย่างนั้นไม่ใช่เขาพิมพ์ว่าใช่เหรอ <laughs> เย็ดก็แปลว่าใช่สิว่างั้น เย็ดก็แปลว่าใช่ ฉันอยากตัดช่วงนี้จังเลยนะ ว่าเย็ดก็แปลว่า